โอเคครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ นี่ นี่ครับคันบนจม ตอนนี้อาจารย์หงากำลังมาครับ ขึ้นเสร็จ น่าจะกลับบ้านเลยครับไม่เอาแล้ว สภาพก็ เละไปหมดครับ ถอยมายังไม่ได้วางผานเลย มัวแต่มองข้างหลังครับรู้สึกอีกทีก็จมไปแล้วครับ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นไร ตอนนี้อาจารย์งากำลังมาครับ ห้าศูนย์คันบนจานงา คันที่เอ่อ น็อตยึดอ่าฝาครอบกระบอกไฮดรอลิกครับ โน่นครับมาโน่นแล้ว โซ่ก็สั้นๆครับโอ้โห จานงาก็ถอนของตัวเองครับ พายุโนอึนครับผม ทำร้าย ว้า จานงาอยู่นู่นก็ ซีเกมดึงทั้งวันเลย แล้วนะ <laughs> ยางมันแบนๆเหรอ ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
หันหน้ามานี่ถอยถอยมา เฮ็ดอีหยังเนาะจังซี่ แต่ก็ไม่น่ายากครับน่าจะดึงง่ายอยู่ ตรงเนี้ย โซ่จะถึงไหมล่ะ เฮ้ยต้องไปลึกเด้อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใส่โซ่ก่อนใส่โซ่ก่อน
ยังไม่ได้ขายมันเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ไปขายมันเลย
จมเนี่ย
ไม่อยู่งั้นเลยแบกสองสามคนเอง
เอา ได้เอารถตักมานะ ไม่ตักก็ตักไม่ได้นะ
โอ้รถไถไม่ได้ลงเลย
<laughs> เอาโทนมือนี่
ถอนมือ คนงานก็ไม่มีลงก็ไม่มา
เอาลุงทำไม่ได้มา
ถึงบ้านโน่น
ฮะ
ถึงบ้านโน่น
แคบน่าจะแคบไปฝั่งนู้นอีก ถอยมาอีกเออ จานงาเนี่ย
ไหนถอนตรงไหน
นู่นตรงนู่น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เหลือตรงนี้
ใช่
โอ้โห
เป็นยังไง
นิดหนึ่งนะ
ฮะแคบไปฝั่งนู้นหน่อยก็ได้ เออตรงนั้นน่ะตรงงายืนเลยมันจะถอยมาอีก
ฝนก็จะตกต้องรีบนะเนี่ย
เออ <laughs> พอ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 หรอพี่ นี่ใส่ฝั่งนี้มั้งฮะ ดึงเตรียมยกล้อดิ
ฮะ
คู่นะมันยกล้อ เออนั่นไปผูกตรงนั้น เม้นอะไรปะ เมื่อไรตาย
มันน่าเยอะ ได้ไหม
ได้ อันนี้เดินหน้ามาอีกถ้ามันไม่ถึง <laughs>
ตรงนั้นกี่ได้
ไม่ได้ประมาณสองกว่าๆนี่แหละ
จะเอาตรงนี้จะเอา
งานไม่เสร็จเดี๋ยวมันเอาไม่ได้มันเอาไม่เสร็จเดี๋ยวมัน มันยามันรก
ตรงนี้ไม่ต้องเอาหรอกมั้งมันลงไม่ได้หรอกมั้ง
นั่นแหละก็ไม่เอาหรอก อยู่นู่นยามันรกทนไม่ได้หรอก โอ้ยมึงมึงมึง วู้
เฮ้ยสอบผ่านไว้ไหน
ฮะ
สอบผ่านไว้ไหน
ไว้นู่นเลย
ฮะ
ไว้นู่นเลย เลิกงานยัง
ฮะ
เลิกงานยัง
ยัง
อ่ะมันลงไม่ได้เลยนี่
ลงไม่ได้ครับ เอาไว้ไปลากลากตุ๊ก
ฮะ
เดี๋ยวไปลากตุ๊กๆก่อน
ติดด้วยนี่
ที่แต่ปนัดสร้างเนี่ย
อ๋อ รอด้วยวะ
ฮะ
รอด้วยวะ
พี่หมูจะไปใส่ผานก่อนนะ
ใส่พานอะไร ก็ใส่พานเข้าไปด้วย หรือไปถึงพร้อมๆกันไปก่อนก็ได้
ไปก่อนเรื่อยๆก็ได้
เออ
แม่ก็แม่
<laughs> ดูครับเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย เดี๋ยวไปใส่พานแล้ว งานหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ ไปตรงไหนก็จม แปลงนี้ก็ถอนไม่เสร็จครับ หญ้ามันรก บวกกับลมด้วยก็เลย ไม่ไหวครับเหลือประมาณประมาณงานหนึ่ง ให้ ทีมงานใส่ผานก็ ใส่ไม่ค่อยใส่ไม่เป็นนะพูดง่ายๆ เพราะว่าเขาไม่เคยใส่แต่ว่าให้ผมใส่นี่ ผมถอดประจำครับ ก็ใส่ง่ายหน่อย อันดับแรกก็ต้องเอาดินออกก่อน ถ้าจะเล็งนี่ ต้องเล็งให้ตรงนี้นะครับ กับตัวนี้ชนกันแล้วมันจะเข้าพอดีเลย เทคนิคการใส่ผานก็ง่ายๆครับ ถ้าอย่างนี้มัน มันต่ำนะครับต้องยกขึ้นอีก มันอาจจะเพี้ยนนิดนึงครับ แหม คุยไว้อย่างดีว่าทำได้ครับ ถ้ามันรูมันไม่ตรงก็ ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ที่เราดึงนี่แหละงัด งัดหา ให้มันตรงครับ จะได้พอดีเลย นี่ครับแปลงนี้ครับหญ้ารกมาก โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ